วันนี้แม่มีเมนูง่ายๆมานำเสนอค่ะ ชื่อว่ายำหมูป่าเข้ากรุง สูตรจากนิตยสารแม่บ้าน เล่มที่ 172 ปี พ.ศ. 2528 ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เนื้อหมู3ชั้นแทนเนื้อหมูป่า เพราะเป็นวัตถุดิบที่หาง่าย นำหมู3ชั้นย่างไฟให้เหลือง ทาเกลือป่นและไวน์ขาวให้ทั่ว หมักไว้ 1 ชั่วโมง จากนั้นนำไปนึ่งให้สุก แล้วหั่นเป็นชิ้นบาง ผสมน้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย ใส่พริกขี้หนูคนให้เข้ากัน ใส่หมู3ชั้น แตงกวา เห็ดหูหนู หอมหัวใหญ่ กุ้ง ไข่ต้ม พริกชี้ฟ้า และขึ้นฉ่ายลงในน้ำยำ เคล้าให้เข้ากัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ หมูป่าพอพาเข้ากรุงก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นหมู3ชั้น ใส่เครื่องแน่นๆ คลุกเคล้ากับน้ำยำรสแซ่บ อร่อยเข้ากัน เป็นเมนูที่คนรักสุขภาพก็กินได้ หรือสายปาร์ตี้จะกินเป็นกับแกล้มก็เหมาะ ลองทำตามกันดูได้เลยค่ะ